สำคัญที่จะควบคู่กับการศึกษา แล้วก็ดนตรีเนี่ยครับผมว่าจะทำให้
อดีตรองนายก ท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภ
มีความ อ่อนโยน แล้วก็สร้างสมาธิ
มากล่าวเปิดงานนะครับ
ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถผสมผสานการศึกษานะครับ กีฬาดนตรีให้อยู่ในหัวใจของเยาวชนเนี่ย อนาคตของชาติเราจะได้คนที่สมบูรณ์นะครับ มีอนาคตที่พวกเราสามารถ
ทาง Bluport นั่นเองค่ะ และช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วสินค้าลดสูงสุดถึง 70%นะคะ แวะมาช็อปกันได้นะคะ เอาละค่ะ ลูกใครหลานใครตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ เตรียมโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกันให้พร้อมได้เลยนะคะ เด็กๆของเราก็มาถึงนะคะ ใกล้ครบทุกคนแล้วนะคะเรียนเชิญเลยนะคะเก้าอี้ยังว่างนะลูกๆนะ
มืออีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ พร้อมเพรียงกันมากๆนะคะ ต้องขอบคุณครูเก่งมากๆเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ที่จะจับ น้องๆถึง 40 กว่าชีวิตมาฝึกซ้อมแล้วก็ เล่นดนตรีออกมาได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะ